สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PuddingKat Channel นะครับ วันนี้เราจะมาในหัวข้อการรีวิววันนี้จะเป็นการรีวิว Boomerang Warrior ธาตุน้ำหรือจะอีกชื่อว่าซาบีน่าหรือทุกๆคนเรียกกันว่าบูมน้ำแบบสั้นๆนะคะ โดยคลิปนี้เราจะมาบอกว่าตัวเนี้ยเปิดดีไหม มันดีหรือเปล่าอะไรยังไง โดยเฉพาะโฟกัสในด้าน PvP เป็นหลักด้วยนะคะ โดยการรีวิวทั้งหมดก็จะมาจากประสบการณ์การที่แคทได้ใช้จริง ๆ มาแล้ว แล้วก็รวมถึงมีการโชว์ใน PvP ให้ดูกันด้วยพร้อมอธิบายแล้วก็วิเคราะห์ skill ให้ดูนะว่าเหมาะกับอะไรยังไง เผื่อเพื่อนๆ จะนำไปจัดทีมเข้ากับทีมตัวเองนะคะ ว่าเฮ้ยตัวนี้เหมาะกับทีมตัวเองไหม จะได้ไม่ต้องเสียตังค์เปิดมาฟรีแล้วไม่ได้ใช้นะครับสำหรับใครที่พร้อมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันก่อนให้กำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ มันจะได้แจ้งเตือนด้วย พร้อมกันแล้วก็ไปดูกันได้เลยจ้าใครที่เปิดกาชาแล้วโคตรเกลือ เปิดเป็นชาติก็ไม่เคยได้แสงมืดสักตัวเลย เดี๋ยวนะ อันนี้หมายถึงแคทปะวะ เฮ้ยแคทมีแล้วตัวนึง เออโอเค ไม่ใช่แคทแล้ว และอยากตามหา ไอ ดี ใหม่แล้วก็อยากซื้อหรืออะไรก็ตาม แคทขอแนะนำเลย Gamiqo แพลตฟอร์มซื้อขาย ไอ ดี เกม ไอเทมเกมอันดับหนึ่ง มีความน่าเชื่อถือสูง มีสินค้าและบริการให้เลือกหลากหลาย ปลอดภัยแน่นอน ตัวช่วยให้คุณสามารถเลือกซื้อสินค้าได้ง่ายดายมั่นใจ เปิดรับทั้งผู้ซื้อและผู้ขาย โดยผู้ขายตอนนี้สามารถวางขายไอเทมกับ Gamiqo ได้ฟรีด้วยนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรใดๆเลย ใครที่สนใจสามารถเข้าไปดูในลิงก์ใน description ที่แคทปักเอาไว้เลยนะครับ อยากจะขายหรืออยากจะซื้อ ไอ ดี เกมอื่นๆก็มีด้วยเหมือนกันนะ เข้าไปดูกันเลยจ้า โอเคค่ะ เราจะมาดูกันก่อนเลยในส่วนของ skill นะว่าบูมน้ำ skill ทำอะไรได้บ้างสำหรับ skill ที่หนึ่งนะ เป็น skill โจมตีเป้าเดี่ยวใช้สาม mana โดย skill นี้จะพิเศษตรงที่ว่าทำ damage โดยไม่สนพลังป้องกัน และ damage จะแรงขึ้นอีกตาม Attack Speed แถมยังทำให้ศัตรูมีโอกาสติด debuff ห้าม heal อีกด้วย skill ที่ หนึ่ง ยังมี link skill อีกด้วยนะคะ ก็จะเป็นการโจมตีร่วมกับ Chakram Dancer นะ skill นี้จะทำ damage ที่ไม่สนใจพลังป้องกันเหมือนเดิมเลย แถมลบ debuff บนตัวเราอีกหนึ่ง debuff และได้ buff Attack Speed อีกสอง stack ค่ะสำหรับ skill ที่สองนะ เป็น skill โจมตีสามฮิตไปยังเป้าหมายศัตรู เหมือนเดิมเลยความแรงขึ้นอยู่กับ Attack Speed แล้วก็ไม่สนใจพลังป้องกันนะ มีโอกาสทำให้ศัตรูติด debuff ลดพลังป้องกัน และลดพลังป้องกันอย่างละหนึ่ง stack บอกเลยว่าถ้าตีทั้งหมดสามฮิตติดหมดก็ติดสาม stack เลยนะครับ ตัวละครนี้มี Passive Skill ด้วยนะคะ ตัว Passive จะทำให้ตัวคนไล่หรือก็คือตัวบูมน้ำเนี่ยเองกับ Chakram Dancer ในทีมได้รับ damage ลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เยอะเอาเรื่องอยู่นะ ส่วนอันสุดท้าย skill ultimate นะ ก็เอา skill ที่สองมาอัปเกรดอีกนิดนึงเหมือนเดิมนะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากค่ะ เรามาเข้าสู่การวิเคราะห์และสรุปนะคะ จากที่แคทเลือกเปิดบูมน้ำมาก็เพราะ passive เลย เนื่องจากบูมน้ำเนี่ยมันเป็นสาย archer และเราต้องการ stat damage เยอะๆด้วย ในส่วนของ passive ที่ช่วยลด damage อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะมีประโยชน์มากๆ ทำให้ตัวที่เปราะบางก็คือดูบางน้อยลงเมื่อเทียบกับ archer อื่นๆแถมถ้ามี Chakram Dancer ด้วยก็จะทำให้เขาได้ลด damage ไปด้วยนะ ก็คือได้ทั้งสองตัวเลย ส่วน skill อื่นๆ เช่น ห้าม heal กับตีไม่สนพลังป้องกัน เราก็สามารถเป็นอะไรที่ป่วนศัตรูได้พอสมควรเลยค่ะ ส่วน stat ของแคทนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยที่เห็นนะ แต่ตอนนี้ stat ป้องกันอาจจะน้อยไปหน่อยนะ เพราะว่ามัน awake แคทยังน้อยอยู่นะ ถ้า awake ได้สัก สิบสี่ ก็จะได้มากกว่านี้นะ ส่วน rune ที่แคทใส่นะ ก็จะเป็น สอง base สี่ rate นะคะ แบบในรูป เดี๋ยวเราจะมาทดสอบให้ดูกันใน PvP นะคะ ว่าดียังไง โดยเราจะเริ่มจาก Arena ปกติแล้วก็รวมถึง อาร์ ที เอ ด้วยนะมามาวันนี้สำหรับใครที่อยากเติมเกม แคทมีร้านเติมเกมมาแนะนำนะครับ ร้าน Elastic Shop ครับ แอดมินใจดีมาก ราคาพิเศษ ราคาดี ทักดึกก็ยังตอบนะครับ ก็สามารถเข้าไปได้เลย ลิงก์ใน description นะครับ ใครที่บอกว่ามาจาก PuddingKat ก็มีราคาพิเศษด้วยนะคะ เติมเยอะเขาก็ลดอีกนะ อย่าลืมไปเติมกันเยอะๆนะครับ rate ก็จะประมาณนี้เลยจ้าโอเคค่ะสำหรับหมวด Arena นะ ทีมที่เจอเลยฝั่งนู้นเริ่มด้วยมีเคียวลมมันวิ่งมาหาเอาเบียงแคทอยู่แล้ว ก็เลยเอาธาตุไฟไปฆ่าได้แบบชิวๆไม่มีปัญหาอะไรนะคะพอเคียวลมตายนะ ทุกตัวก็วิ่งไปลุมอาร์คน้ำของศัตรูนะ ซึ่งโดนตั้งแต่ debuff ห้าม heal ของตัวบูมของเรา แล้วก็โดน debuff จากจักรลมด้วย จะเห็นว่าอาร์คน้ำตายเร็วมาก โอเคค่ะก็เหลือแค่ฆ่ากับกาโร่นะครับกับออเบีย ไม่มีอะไรมากตรงนี้ มาต่อกันที่แมตช์ อาร์ ที เอ นะ แคทพยายามปา skill หนึ่งของบูมไปที่ออเบียเขานะคะ จะสังเกตเลยว่าเขาต้องวิ่งเพื่อเอาตัวรอดค่ะ จนกว่าจะสามารถล้าง debuff ได้นะ แต่พอเขาล้าง debuff ออกไปแล้วนะ mana เขาก็ไม่ค่อยน่าจะเหลือไว้ฮิวแล้วแหละ สรุปก็ปิดออเบียเขาได้อยู่ดีแบบรวดเร็ว เกมจบไวหน่อยนะครับเกมนี้เราจะมาสรุปรวมทั้งหมดนะคะสำหรับตัว Boomerang Warrior ธาตุน้ำสำหรับแคทนะคะแคทชอบตัวนี้ธาตุน้ำมากเพราะว่า skill หลายๆอย่างเลยมันเหมาะกับ PvP เป็นอย่างมากเหมือนที่ได้โชว์ไปนะพวก skill ที่หนึ่งทำให้ heal ไม่ได้เนี่ยแล้วก็รวมถึง skill ที่สองที่ทำให้ติด debuff เจาะเกราะเยอะๆเนี่ยแล้วแคทเป็นออเบียบูมน้ำก็เป็นตัวชงที่ดีมากๆเลยสำหรับตัวออเบียแต่เอาจริงนะมันก็แอบมีความใช้ยากอยู่เพราะว่าถ้าแผนเราไม่สำเร็จเนี่ยมันก็แพ้ได้เลยนะคะถามว่าเวลาเล่น อาร์ ที เอ เนี่ยโอกาสที่เราจะสามารถเลือกบูมน้ำมาเยอะไหม มันก็มีโอกาสที่เลือกได้น้อยอีกเหมือนกันนะ เพราะว่าส่วนใหญ่เวลาคัดเลือกมาเนี่ย ตอนที่ฝั่งนู้นเขามีฮิวเยอะๆเนี่ย อย่างที่รู้เขาเลือกตัวฮิวมาเยอะเขาเน้นจะฮิวทั้งหมดอะไรเงี้ย แล้วเราเอาบูมน้ำมาเพื่อจะตัดฮิวปุ๊บ แต่ถ้าเกิดเขามีพวกตัว immunity ตัวใส่โล่ เออคัดก็จะต้องเลี่ยงอีกนะคะ เพราะว่าบูมน้ำมันก็จะเสียเปรียบ ถ้ามันมี immunity มันก็จะไม่ติดพวก debuff ของเราอีกเนาะ แล้วก็ต่อมาเดี๋ยวคัดจะมีมาทำรีวิวคู่กับ Chakram Dancer ในคลิปต่อไปนะครับ ดูว่าน่าเปิดหรือเป็นอะไรยังไง ติดตามกันได้เลย อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน subscribe ไว้ให้กันก่อนด้วยนะครับ สรุปก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Boomerang Warrior ธาตุน้ำหรือน้องซาบรีน่านะ ก็คลิปนี้จะเป็นมาเดี่ยวๆ คลิปต่อไปอย่างที่บอกจะมารีวิวตัวจักรนะคะ แล้วก็พร้อมกับรีวิวทั้งคู่เลย ก็อย่าพลาดนะทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งนะอย่างที่บอกไปแล้วบ๊ายบายจ้า